สวัสดีครับ คลิปนี้จะมา ป้ายยา Common Project นะครับ แต่หลายคนอาจจะแบบ เฮ้ย นี่มันรุ่นอะไรมัน Common Project รุ่นอะไรนะครับ ปกติเราจะเห็นนะ Common Project รุ่น Achilles ใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ผมไปเจอในกลุ่ม Common Project มา แล้วผมเจอราคาโอเคมากเลย ก็เลยไปโดนมานะครับ นี่คือ Common Project Track แปดสิบ White เดี๋ยวให้ดูกล่องก่อน กล่องแบบยิ่งใหญ่อลังการตาม ตามแบรนด์ Common Project กันอยู่แล้วนะฮะ กล่องเป็นแบบนี้เลย แล้วก็นี่คือชื่อรุ่นของเขา นี่คือราคาป้ายนะฮะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ราคาโหดเหมือนกันนะฮะ ก็ให้ดูในกล่องนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีผ้าแบบอย่างนี้มา แล้วก็ มี เชือกอันนึงให้มา แค่นี้เอง มีแบบกระดาษไขมา ใช่ไหม เขาเรียกกระดาษไขใช่ไหม น่าใช่นะครับ แล้วก็มีรองเท้าคู่นี้นะครับ คือตอนที่ผมเห็นปุ๊บเนี่ย มันแบบฉีกภาพความเป็น Common Project ไปมากๆเลย เพราะว่าเวลาที่เรานึกถึง Common Project ปุ๊บก็จะนึกถึงแต่แบบรองเท้า Common Project Achilles ใช่ไหมที่มันแบบแบนๆเรียวๆยาวซึ่งผมเคยทำคลิปกันไปแล้วนะครับ ก็คลิกดูด้านบนกันได้เลยนะครับ แต่ว่าพอเป็นคู่นี้ ผมรู้สึกว่าเห็นปุ๊บ เฮ้ย มันดูเป็นรองเท้า ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร แต่มันสวยดี ผมก็เลยซื้อมานะครับ เพราะว่าความเป็น Common Project เนี่ย ผมเชื่อเลยว่าทุกคนเวลาซื้อ Common Project เนี่ยจะรู้สึกว่าเราอยากจะได้รองเท้าที่มันเรียบๆที่มันไม่ตะโกน แต่ว่ามันมีดีไซน์ แล้วมันก็สวย คือถ้าเกิดคุณรู้ คุณก็จะรู้แล้ว if you know you know นะครับ Common Project เป็นรองเท้า ยี่ห้อที่ผมแบบใฝ่ฝันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ซื้อสักทีหนึ่งนะครับ ก็ราคาป้ายในเมืองไทยก็ตอนนี้ ขึ้นไปแบบ หมื่นไปปลายสองหมื่นเลยแบบนี้แล้ว ถ้าเกิดเป็น pre-order ก็ประมาณหมื่นห้าประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่น Achilles นะครับ พอเป็น Track แปดสิบ รุ่นนี้ ผมแบบเห็นแล้ว โอ้ มัน clean มาก มันมีความมินิมอลมาก มันเป็นรองเท้าที่มีความสูงของพื้น ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่า feeling การใส่มันใส่สบายไหมนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย เรามา ดูก่อนว่ารอบๆ ตัวรองเท้าเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้มันก็จะเป็นเป็นผ้า เนี่ยอันนี้เป็นผ้า แล้วตรงนี้จะเป็นหนังกลับ หนังกลับมันสีครีมครีมนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นผ้า ซึ่งผมว่าผ้าเนี่ยมันไม่ได้ระบายอากาศได้ ขนาดนั้น มันแค่ดูเหมือนเป็นผ้า แต่มันไม่ได้ผ้าบางๆนะ มันมีความหนาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็เชือกที่ให้มาก็จะเป็นเชือกสีครีมครีมแบนๆแบบนี้ นะฮะ แล้วก็ใช้ สีที่มันตัดกันคือสีดำ สีออก off-white สีครีม แล้วก็สีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่ใช่สีขาวนะครับ นี่มันสีออก off-white หน่อยๆ แต่อาจจะไม่ได้ off-white หรือว่าครีมขนาดนั้นนะครับ อันนี้เห็นไหมตัวเชือกเนี่ยจะเป็นสีครีม ผมเทียบไปดู กับตัวพื้นเนี่ยจะเป็นสีครีม แต่ว่าตัวนี้มันออกขาวๆ off-white นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้นะฮะเขียนเป็น รหัสแล้วก็เขียนเป็นไซส์ตัวนี้ สี่สิบสอง นะครับ พูดถึงเรื่องไซส์กันดีกว่า คือถ้าเกิดใครที่เคยลองตัว Achilles กันแล้วนะครับ ก็ตัวฮิตของเขาแหละนะครับ อันนั้นก็คือไซส์เนี่ยต้องใส่ลดไป หนึ่ง ไซส์ใช่ไหมถ้าปกติใส่เป็น อี ยู นะ เพราะว่าของ Common Project เขาจะเป็น อี ยู ปกติ สี่สิบสอง ที่ผมใส่นะครับ ก็ต้องลดไปใส่ สี่สิบเอ็ด ถึงจะใส่พอดี แต่ว่าคู่นี้สามารถใส่ตรงไซส์กันได้เลยนะ เผื่อใครแบบมีโอกาสไปเจอราคาดีก็ไปลองดูกันได้ตรงไซส์นะครับ เช่นปกติผมใส่ สี่สิบสอง เก้า ยู เอส คู่นี้ก็คือใส่ สี่สิบสอง ได้เลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปลอง on feet กันดูว่ารองเท้าที่มันดู chunky chunky ที่มันดูแบบ dad shoes ที่ช่วงนี้กระแสกำลังมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แล้วพื้นที่มันสูงขนาดนี้นะฮะมันใส่แล้วมันสบายหรือเปล่าครับ นี่ผมขอมาจับคู่กับกางเกงขาใหญ่นะฮะ ซึ่งเป็นทรงกระบอกแบบนี้ ผมว่ามันไปด้วยกันได้ดีมากๆเลยเห็นปะคือแบบถ้าเรามีรองเท้าดีๆคู่หนึ่งกางเกงดีๆสักตัวหนึ่งแค่ใส่เสื้อยืดเนี่ยผมว่ามันก็สามารถ เป็น ลุคที่ออกจากบ้านได้แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยพวกกางเกงนะครับอย่างเงี้ยเราใส่เป็นกางเกงพวก cargo pants หรือว่าใส่เป็นกางเกงกระบอกใหญ่แบบนี้เราก็เป็นสีอื่นๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่ผมเลือกเป็นสีเทาเข้มสีดำแบบนี้เพราะผมรู้สึกว่ามันไปด้วยกันกับสีรองเท้าเนี่ยได้ดีมากๆเดี๋ยวไปลองดูสีน้ำตาลด้วยว่าถ้าเกิดเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แล้วเนี่ยพอใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ ได้นะผมว่ามันยังมีความ เป็นสีโทนเดียวกับตัวรองเท้าอยู่ match กันโอเคเลยนะ แล้วด้วยความที่รองเท้าเนี่ยมันไม่ได้ดูเป็น sneaker แบบพวกรองเท้าผ้าใบ พวกแบบ New Balance พวกพวกแวนพวกอะไรแบบนี้ขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมอาจจะหยิบพวกแบบแจ็คเก็ตที่มันคล้ายๆสูทหน่อยเนี่ยมาใส่ก็ได้ ก็จะให้ feel ประมาณนี้ มันดูมีความทางการกว่าพวกรองเท้า เที่ยวประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเรียบมากแล้วก็เอาจริงถ้าเกิด ไม่บอกก็ไม่รู้ว่านี่คือยี่ห้ออะไรอะ พูดถึง feeling ของการใส่คู่นี้หน่อยดีกว่านะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ พื้นมันดูหนาใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีเทคโนโลยีที่มันแบบมันทำให้มันนิ่มเยอะมากเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นมันแข็งมากๆคู่เลยนะครับ feeling มันก็ไม่ได้แตกต่างกับ ใส่ Common Project Achilles เลยอาจจะสบายกว่าหน่อยนึง เพราะว่า Achilles เนี่ยมันแข็งมาก คู่นี้มันมีความเป็นผ้าเยอะกว่า ก็อาจจะดีกว่าแต่ไม่ได้สบายขนาดนั้นนะครับ ก็ใส่เที่ยวใส่เดินเล่นได้ แต่ว่าใส่ไปต่างประเทศสมมติต้องการเดินแบบวันละ สิบยี่สิบ กิโลเนี่ยไม่ไหวแน่นอนนะฮะก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Common Project Track แปดสิบ นะครับก็เป็นหนึ่งรุ่นเหมือนกันที่ผมไม่เคยเห็นใครเอามาขายในตลาดมือสองเลย แล้วพอได้ใส่ปุ๊บเนี่ยก็เออผมว่ามันก็โอเคนะ มันก็มีความแปลกใหม่ดี มันก็ดูแบบไม่ได้ซ้ำซากจำเจดี เพราะว่าผมก็เคยมี รองเท้าที่มันดู chunky chunky แบบเนี้ยผมไว้ใส่กับพวกกางเกงขาใหญ่ใช่ปะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น Adidas แต่ทรงมันก็จะไม่ได้เหมือนกันอะเห็นไหม ของ iDash มันดูแบบมันดูมีความเรียวกว่า แต่พอเป็น Common Project ปุ๊บมันดูแบบมันบวมๆมากกว่า ก็ให้รองเท้าอีก feel หนึ่งดีเหมือนกันนะครับ ก็ไปลองดูกันได้นะครับย้ำอีกรอบนึงว่าสามารถใส่ตรงไซส์กันได้เลย ถ้าเกิดในช็อปก็ประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดในตลาดมือสองเนี่ยก็ลดลงมาว่าแบบโหราคาแบบหมื่นเดียวเนี่ยก็สามารถหากันได้แล้ว แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมีไซส์ของเราหรือเปล่านะครับ ก็ไปดูกันได้ในพวกเพจในกลุ่มเนี่ยของ Common Project ซื้อขาย Thailand ผมแปะไว้ให้แล้วกัน เพราะผมก็โดนมาจากในกลุ่มนั้นเหมือนกันนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายฮะ